ทำไรอะลุง อุ้ยเราต้องใช้อันนี้แล้วเหรอเนี่ย อุ้ย ตกใจ อุ้ย อุ้ย ลุงพรล้ม ลื่นนะ
นี่ไงเหยียบมะละกอ
อ๋อเหยียบมะละกอ โอ้ย
ออกกำลังแต่เช้าเลย
ฮัลโหล สวัสดีครับ
โอ้โห โอ้โห จะไปเดินแบบหรือไงคะพ่อคุณ
แคทวอล์ก
จะไปเดินแบบหรือยังไงคะ
แคทวอล์กบ้านสวน จะมา ตัดแก้วมังกรนี่แหละ ชุดตัดแก้วมังกร
ชุดตัดแก้วมังกร
ใช่ ชุดเสือ ต้องมาตัดแก้วมังกรใช่ไหมมอม มอมไหม
อันนั้นชุดหมา
เนี่ย
<laughs>
โอ้ยนักสู้นักสู้ นักสู้ มา มอม แหมทำเป็นเดินผ่าน
มันไม่จำไม่ได้ละมั้งมันเห็นคนหล่อ แฟชั่นสาวบ้านสวนนะคะ <laughs> เขาเก็บผมเรียบร้อยตื่นขึ้นมาก็เรียบร้อยเลย
สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้าง
วันนี้ไม่หล่อจังเลยเอาป้าเลยอ่ะ
ฮะ
เอาป้าเลย
เป็นยังไงพี่เล็ก เป็นไงหลับดีไหม
หลับฝันดี
ตื่นมาตี 2เปล่า นี่
เมื่อคืนไปนอนบ้าน
มาแต่เช้า
เมื่อคืนเป็นชาวเพชรบุรีไปแล้วหนึ่งคืน
ใช่ <laughs> สวัสดีเจ้
ครับโอ้ยออกมาเลย
เอา
หมอปลาล่ำปลาเหลือเนาะ
หล่อประดับมาเหลือ
เออ
หล่อใจละลาย
โอ้ย
โอ้
หล่อใจละลาย
ได้ละ
กะรอสันตัว
เออให้รอน้ำแน่ติ
รอน้ำเนี่ย เพื่อนแล้วสิไปตีกอล์ฟเลย เออ
เอาแล้วใครเอาขนมตาลมานี่
ไอ้ที่ใส่เสื้อลายเสือนี่เพราะว่าตามหาเสื้อแม่ทองนาคตัวเองยังไม่เจอเนี่ย
เอาก็ไหนเขาบอกว่าแซกเอามาให้แล้วไง
อันนี้มีปัญหาเรื่องหาเสื้อ
เมื่อไหร่เอามาเมื่อไหร่
เอา
ตัวเองไม่เจอตลอดเวลา
เอามาไว้ใส่
ก็แม่บอกว่าให้ไปแล้วไอ้ภาพก็บอกให้ไปแล้วน่ะ
วันนี้แต่งตัวเหมือนนักท่องเที่ยวมาจากเกาหลีอะไรเงี้ย
หรือจะแต่งอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้แหละ
เอางี้ละตี
ดู แมนดิ
เออได้ปรับผิวด้วย ได้ปิดผิวปิดอะไรด้วยอ่ะ
โอ้ขนมตาลอย่างเย็นน่ะ กล้วยตากค่ะกินกับกาแฟ Coffee coffee พี่กำภูกาแฟไหม มีการเส้นอขายกาแฟนะคะ
โอ เฉพาะแก้วนี้ก็แพงแล้วนะครับ
แก้วละ 1,500 <laughs> ไหน เดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะคะว่าเขาไปสุโขทัยมา
ศิลา
เมืองสุโขทัยอะไรเขาเรียกอะไรนะพี่โจศิลาดลเหรอ
เอ
ไม่เชิงเขาเรียก
อใช่
ไม่
มันก็เป็นเขาเรียก
สังคโลก
เออ
เขาเรียกสังคโลก
เออใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเรามากิน
เป็นสไตล์สังคโลก
กับ กล้วยตากนะคะอันนี้แนะนำเลยนะคะถ้าท่านไหนบอกว่าอยากจะได้ความหวานธรรมชาตินะคะกล้วยตากเลยค่ะอุ้ยเปิดมาแล้วหอมมากเลย มีความหอมความนุ่มนะคะ เป็นกล้วยตากน้ำว้ามะลิอ่องนะคะจะไม่มีไส้แข็งๆนะ เป็นแบบกล้วยตากน้ำว้ามะลิอ่องที่ไม่มีไส้แข็งๆนะคะ นุ่มทั้งลูกเลย
เช็ดที่นั่งหรือยังมันไม่เปียกหรอกรัชนี
มอไซค์จ้ะ ได้กล้วยตาก ทำไมอยากจะเช็ดให้เหรอ
ไม่มัน เดี๋ยวมันเปียกไง พี่เล็กได้ทานกาแฟยัง
เช็ดโต๊ะด้วยจ้ะ
ขอบคุณจ้า
ใครเจ้าของบ้าน
เดี๋ยวเช็ดโต๊ะให้
เช็ดสะอาดสะอาดนะจ๊ะแต่งชุดหล่อแล้ว
นี่มันเป็นชุดเช็ดโต๊ะ
<laughs> นี่มันเป็นชุดเช็ดโต๊ะชัดๆ
อันนี้อะไรของใครฮะ
<laughs> ของป้าจินเขามาจากท้ายสวน
อ๋อ
เขาเรียกว่าเป็นเครื่องยังชีพ เอ้าคุณกำภูก็อยู่นี่ ลุงพรก็อยู่นี่แล้ว รถใครขับวะเนี่ย ใครขับใครขับ โอ้โหสวัสดีค่ะพี่ชายสวัสดีค่ะ เอาแล้ว อ๋อช่างสำราญขับไปรับภรรยา โอ้ ย
มันชอบหลบกล้อง
อะไรแวบๆไอ้ป้ายเหรอ ฝ้ายรู้เปล่าว่าเมื่อวานเนี่ย <laughs> เมื่อวานไม่มีฝ้ายเนี่ยโอ้โหทุกอย่างสโลไปหมดเลย
เอาไปไหนเนี่ย
มา เอ้วันนี้ทำไมดูเหมือนคนไม่ได้นอนฮะ
ผมมาโอ้โห
ฮะ เมื่อคืนโม่ของใหม่แน่เลย
กอดเลย
ฮะ
กอด
กอดเลย
กอดทั้งคืน
<laughs> นอนกอดเลย นอนหลับไหม
หลับ
อยากตื่นขึ้นมาเล่นเขาตั้งแต่เช้า ก็ได้มือถือใหม่ <laughs> นอนกอดทั้งคืน อันนี้ดีดแต่เช้าเลยนะ ให้น้องๆทำ เดี๋ยวเขา
ตี 5
ก็ทำออกมาถึงนี้
ลุงตุ๊กมาแล้ว
Morning
สวัสดีครับ
วู้ฮู้
ไปปั่นจักรยานมา
เอาไว้แรงไว้เดิน ในฐานะที่สิงโตเขา มีอุปกรณ์ใหม่เอาเดินไปดูซิเดี๋ยวไปโชว์อาโจ้ยัง เมื่อวานพาไปซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่มาแล้ว
พัง
เครื่องเก่ามันพัง ก็เลย
ก็ โทรศัพท์มือถือ ทุกชนิด ซื้อเพื่อใช้งาน ซื้อเพื่อใช้งานนะลูกเพราะว่ามันเป็นเครื่องมือสื่อสาร โทรศัพท์ไม่ใช่เครื่องแสดงฐานะอะไรทั้งสิ้น
สื่อสาร
แล้วก็มีก็เอามาใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่า นะถ้าเราใช้ไม่คุ้มก็ถือว่า มันเสียประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ในสิ่งที่
เกิดประโยชน์ใช่ไหม
มันเกิดประโยชน์แล้วก็คุ้มค่า นะ
แล้ว
มันจะ อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม
ใช่แต่เขาก็ดูแลของเขาเองเขา
ใช่
ทีนี้ด้วยความที่มันราคาสูงอาก็เลยจะให้อันนี้เอาไว้ใส่
โอ้โห
แบบ
กระเป๋าหนังแท้นะเนี่ย
มีสองใบ มีสองใบสีดำกับสีน้ำตาลอันนี้คือสีน้ำตาล
อันนี้หนังแท้นะ หนังแท้เลยนะเนี่ย
หนังแท้เคริสไม่มีแล้วนะ
หายากเลยนะลูกเนี่ย
ลองดูซิคาดถึงไหมหรือจะคาดไม่ถึง
อู้ให้ทายอย่างเงี้ย
มันคาดได้สองแบบ
แบบไหน
แต่เอวเขาใหญ่เขาน่าจะคาดได้
มันคาดได้ทั้งเอวทั้ง
นี่แหละแบบนี้แหละผมเห็นเขาคาดเอวอะ
ได้หมดแหละคาดอย่างนี้ก็ได้แหละ
ลองเอวให้หน่อยสิแล้วจะเมื่อยไหล่ไหม
เดี๋ยวอย่างนี้ก่อน อยากได้แบบไหน
เอว
เวลาทำงานมันต้องอย่างนี้
เอว
เขาเอวเขาวัยรุ่นเขาเอว
ผมไม่ชอบไหล่
มันไหลมันจะ
แต่มันกัดบ่ได้หรอกมูได้วะ
อุ้ย
ดู เท่ากับที่ว่าเอามาคาดทีแรกเลยเอวอะ เห็นไหม
นั่นไงได้เลย
รวมด้วย
มันหลวม
ถ้ารวมก็ต้องเจาะรูเพิ่ม
ต้องคาดเอว ต้องไปเจาะรู
เอาตะปูตอก นี่ขนาดเอวใหญ่แล้วยังหลวม
มันหลวมไป ต้องสะพายนี่ก่อน
ไปตอกเลยเอาตะปูตอกหนังอ่ะ
เท่เลยอ่ะ ปูหนังแท้
อุ้ยมีตังค์ไหมอาลืมมาออกปะวะเดี๋ยวดูดิ
700,000
มีไหม
700,000
มีไหมถามจริง
บัตรเครดิต
ฮะ โอ้ยพันไทยมีอีกไหมมีแหวนมีนาฬิกาไหมอันนี้เช็ดแว่น
นี่เงิน
เอ้ย
เอ้ยเอาไปขวัญถุงนะเงินบาท
มีอีกไหม ต้องเอาเงินพันนะ
1 บาทอะ
มีต่างหูไม่ชอบใส่ต่างหูไว้
ไปดูดิ
นี่ถือน่าจะ2 ครั้งเองมั้งสิงโต
เฮ้ยกางเกงนี่มัน โอ้โหมันเลอะเอ้ย
นี่อาโจ้ซื้อให้ใช่ไหม
เออใช่อ่ะ
เปื่อยแล้วเว้ย
มันตาพรไม่รู้ไง
มันปลอมปะเนี่ย
เอาไปทำอะไร
ไปรีดอ่ะ
ไอ้ คือตากแดดอะเขาต้องพับเอานี้เข้าข้างในใช่ไหมเอานั้น
อ๋อมันโดนแดด
นนแดดมันก็ไหม้
อ๋อ
มันเลยอู้
มันเลยอุ้ย
นี่ไปซื้อใหม่
เอาโทรศัพท์ใส่สิ
แต่
อากลัวมันหล่นลงไปใส่หินคลุกแล้วหน้าจอมัน จะแตก เป็นน้องสิงโต ที่มีอ c เซสซอรี่ <laughs>
ก็เขาก็ทำงานเก็บเงินซื้อของเขาเองนะครับ
ใช่ใช่เราก็แค่ดู
ใช่เพราะฉะนั้น
support บางส่วน
ต้อง
แต่น้องเขาซื้อของเขาเอง
ก็เด็กๆก็มีความตั้งใจถ้าทำงานหาเงินได้ ก็สามารถซื้อของได้นะครับแต่ว่า
เป็นเรื่องปกติอ่ะ
ซื้อใช้จ่ายซื้อให้เป็นประโยชน์นะครับก็ประมาณนี้บางทีเด็กเด็กรุ่นใหม่กับเราก็อาจจะมองคนละด้านนะครับหลายๆอย่าง
แต่เขาเก็บเงินนะสิงโตอ่ะ
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญคือเขาส่งเงินให้ยาย
อืม
ทุกเดือน
อืม
ใช่ไหม ส่งทุกเดือน
ส่งให้พี่ชายด้วยนะใช่ป่ะ
น่ะพี่ชายลูกพี่ลูกน้อง
พี่ชายเขาเรียนหนังสือ
ใช่
ก็ส่งให้พี่ชาย
อ๋อลูกป้าติ๋ว
อืม
แล้วก็อีกคนนึงใครนะที่เลี้ยงหนูมา
ส่งให้กี่บาท
ตะคืน
ที่เลี้ยงหนูมาใครนะ
ตะคืน
<laughs> ใครนะ
ตาเกิน
ตะเกิน
ชื่อตาเกิน
คือใคร
เป็นแฟนของพี่ยาย
แฟนของพี่ยายลุง
แฟนของพี่
คือบ้านผมอยู่นี่ใช่ไหมบ้าน
ตา
อืม
เขาก็อยู่ข้างหลังนะ
อืม
นั่นแหละ
แล้วส่งให้ตาพรบ้างเปล่า ตาพรเลี้ยงมา
อืม ไม่
ทำไม
ไม่ส่ง
ทำไม
เพราะตาพรก็ส่งคนอื่นต่อ
อยู่แต่พอส่งคนอื่นก็
เออ
อ๋อ
บางทีคนที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดเรามักจะไม่ค่อยมอง เท่าไหร่นะครับแต่ก็บอกลูกหลานว่าบางทีมีเงิน5 บาท10 บาท100 200ลองให้คนใกล้ตัวดูบ้างนะครับคนที่ดูแลเรามา เราอาจจะให้ไม่เยอะหรอกนะครับ100 200 มันก็มีคุณค่าทางจิตใจแล้วนะครับก็บอกลูกๆหลานๆทุกคนว่า
อืม
คนที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดดูแลเราเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เรามานะ เราควรกตัญญูแล้วก็ดูแล เงินไม่ใช่สิ่งสำคัญแต่ว่าน้ำใจ นะครับให้ดูแลเนาะครับผม
ส
นาอ้วนสวัสดีค่ะ
เอาไปเอามีด แล้วก็
อารัตสวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ
ลุงหั่นเปล่า
เฮ้ย ลุง
เหนียงลุงเป็นหยังจ้าโอ๊ย
<laughs> มีอะไรจะพูดกับหลาน
นะ
อัน
อ
โอ๊ยสุดยอดัเลยเสือนี่
นคือบ่มา อันเมื่อเนี่ยอันคือบ่มา
ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้นะลูก
1 วัน
โอเค ขาดไม่ได้คนนี้
แล้วหนึ่งวันนั้นจะแก้ปัญหายังไง
ฮะ ไม่หนึ่งวันวันอาทิตย์นี้เราต่อไปไม่ขาดแล้วนี่ใช่ไหม
ไม่หนึ่งวันต่อสัปดาห์หรือเปล่าฝ้าย
คะ
หนึ่งวันต่อสัปดาห์หรือทุกสัปดาห์
มา2 เสาร์หยุด2 เสาร์มา4 อาทิตย์
อะไรวะ
วันอาทิตย์มา4 วัน วันเสาร์มา 2 วัน
อ๋อก็คือมาทุกอาทิตย์
อันนี้เอาไปให้อาเพชร
ให้เดี๋ยวให้สลับกับไอ้ปาย
โอ้ยแข็งว่ะอาเพชรทอดไม่ได้หรอกเนี่ย
ต้องวางแผนดีๆนะ
ไม่น่าได้
ไปมันละลาย
ไปแล้วค่ะโอ้
มันเพิ่งแตกรังจังวะ
เออ แต่คือนะเนี่ยสะพายเนี่ยคือ
โอ้มาแล้ว
นั่นก็อีกคู่หนึ่ง โอ้
นกเอากาแฟไหม เอากาแฟไหม
พูดเพราะๆสิ
ฮะ คุณรัชนกครับ คุณรัชนกเอากาแฟไหมครับ
ต้องบอกว่า coffee or me
Coffee or me or tea เอ้ยไม่ใช่
<laughs>
Coffee or tea or me you know
โอ้แต่เช้าเลยมะม่วงดอง ระวังปวดท้อง
เดี๋ยวทำกาแฟให้พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กเอากาแฟแก้วนี้ก่อนนะ
เฮ้ย ได้ได้จะได้
นี่พี่ตุ๊กเอาแก้วนี้โอ
อันนั้น
ไม่เป็น้ไรไม่เป็นไร
ย เดี๋ยวล้างกัน
โอ้โหขอกล้วยหน่อยนะ กล้วยกาแฟยามเช้า กลมกล่อมมากเลย ไม่ลองไม่รู้นะเนี่ย
บ้านสวนยามเช้าเหมือนมีงานนะครับ คือคืนนะพี่ตุ๊กนะ
ชอบดูหน้าเขามีความสุขมากเลย
ใช่
คึกคักนะ
ถึงมันจะ
เอา ถ้าตื่นเช้าขึ้นมาเราเหงา อยู่กับหมาตัวหนึ่งต้นไม้หนึ่งต้น เอาชีวิตเหงาไหม
ใช่
ใช่ไหม
พอมีผู้คนหลากหลายเนี่ยมันได้
โอ
แจมด้ว้ยโอ้โห
มีคุยกัน
ได้สนทนาพาทีใครเป็น
ใช่ใช่
ปฏิสัมพันธ์
ยังไงนอนหลับไหมตื่นฝันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
มันเหมือนได้สมองได้คิดนะได้ใช้งาน
แล้วดูสิ
น้อยคนนะที่จะเจอแบบนี้
ใช่
ค่ะ
ได้เจอผู้เจอคนได้ร่วมกันอะไร
สนุก แต่ทุกคนก็ทำนู่นนี่นั่นนะ มีนู่นมีนี่ทำช่วยกันไง
ก็กล้ามเนื้อมันต้องใช้งานค่ะมันถึงจะไม่ลีบนะคะ
ครับ เออใช่
แล้ววันนี้พี่โจ้ไปเที่ยวไหนเนี่ย
<laughs>
ฮะ
ไปเที่ยวไหนเนี่ยช้อปปิ้งที่ไหนเนี่ย
ว่าจะไปตีกอล์ฟ
อ๋อเดี๋ยวผมเอาไม้กอล์ฟไป
<laughs>
เสื้อตัวนี้ไปซื้อร้านไหนมาเนี่ยจะตามไปที่ร้าน
เออ
ไม่มีขายครับเพราะว่ามันเป็นเสื้อเก่า
เออ แต่สวยสวยสวย
จริงๆอ่ะเสื้อตัวเนี้ยไปซื้อตามร้านขายของเก่านะ ร้านเส
อ๋อื้มือสองเออเออเออโ
อมือสอง
อืม
อ้ยเสื้อมือสองดีนะมันมีหลาย
ประธานโทษครับทั้งตัวผมเนี่ยคือมือสองทั้งสิ้นนะ
แบบ มือ
อืม
กางเกงก็
มือสอง
120 บาท
เป็น
ซื้อตามปั๊มน้ำมันร้านขายเสื้อร้านขายกางเกงมือสอง
อ๋อใช่
มันเคยเป็นกางเกงขายาวแล้วเขามาตัดเป็นกางเกงขาสั้น
อืม
ส่วนตัวนี้เป็นร้านเสื้อมือสองนะครับอยู่แถว
สรุปก็คือเป็นผู้ชายมือสอง
เสื้อมือสองคือเป็นความชอบ
หรือมือสี่
มันเพลินนะร้านเข้าร้านมือสอง
ใช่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 มันได้เลือกเยอะอะ
อืม
รองเท้ามือสอง
อืม
รองเท้าก็ร้านรองเท้าเก่ามือสอง นะ
เอ๊ะสิงโตทำไมเดิน <laughs> เดินกี่รอบเนี่ย
พัสดุตีกลับ คนหนึ่งบอกให้เอาไปนู่นคนหนึ่งบอกให้เอานู่นมานี่
อ๋อ
จะได้ผอม
พัสดุตีกลับเหรอครับโอ้
อร่อยกว่าเมซอนอีกนะ
พี่ครับขอกาแฟดำแก้วครับ
เอามาอีกคนละ จะเอา มันต้องสั่งว่าอเมริกาโน่ร้อนอเมริกาโน่เย็นไม่ใช่มากาแฟดำหนึ่งแก้วเนี่ยมันจัดให้ไม่ถูกครับ
เอาดำๆครับ
จะเอาร้อนหรือเย็น
ร้อนครับ
ร้อนกาแฟร้อน
เอาไวๆนะ
เขาเรียก black coffee อยู่เนาะอยู่เนาะ
เอาไวๆหน่อย
ไม่ไวๆก็ไปเอามาม่า black coffee อยู่เนาะ
ทำไวๆหน่อย
อ๋อ โอ้จะยังไงวะเนี่ยลูก้
โอ
ค้าเหมือนเมายาดองมานะแต่ละคน หน้าตาเหมือนเมายาดองนะ
ทำไวๆหน่อยครับ
เครียดเพราะ
ฮะ
ไม่ได้กินลาบเป็ด
เออ
หนีไปก่อน
โอ้ได้ข่าวว่าผมไปปุ๊บฝนตกปั๊บ
ลาบเป็ดเลยฉลองเลย
ไม่ฝนตกปั๊บ
ก็มาทิมป่าเฮ็ดให้อ้ายเสียใจ เป็นโสดมาโดนจนมาพอเจ้าอ้ายถึงโดนใจ
จะภาคเขียนนี้
ห่างแล้วก็ห่างมีไฟ
อร่อยไหมคะ
ชื่นใจครับ
ชื่นใจ
อารมณ์ดีแล้วครับ
เพราะว่าเอาใจใส่เข้าไปครับ
ก็บ่โก้คือเบาสำน้อยแต่ใจที่ฮักที่คอยก็บ่น้อยก็ไผเด้นาง ใจที่
น้าอ้วน ปวดหัวข้างเดียวเหรอ
ใช่
เอ้า ก็ดีนะปวดทีละข้าง ครับ ถ้ามองในแง่ดี เอาดีนะปวดทีละข้างบางคนปวดสองข้างทีเดียว
ข้างเดียวจะ
เอ้าอันนี้ปวดทีละข้าง
จะเอาอีกข้างไหม
เอ้า มันดีนะ ก็เป็นทีละข้างอ่ะคือดีกว่าเป็นทีเดียวสองข้างนะผมว่านะ
แล้วก็ชอบปวดหัวตอนเช้า
ถ้าชอบนี่ไม่ต้องไปหาหมอ คือถ้าชอบแล้วจะไปทำไม
ก็ขาดคาเฟอีนไง
ครับขาดคาเฟอีนเหรอครับ เอาไหมเอาไหมไม่ว่า
นะได้
อะไร
นี่กาแฟนะได้ตั้งแต่ตี 5
เต็มนี่แหละ
อุ้ยต้องมีเมนูแน่เลย น้ำพริกมะขามกินที่นี่หรือกินที่บ้าน <laughs> เราจะได้กินหรือไม่ เอาบันไดไหมลุงเอาบันไดตัวที่
เดี๋ยวผมไปเอา
พาเรากิ้งลงมาไหม
บันไดไม่รักดีเลย
โตรู้ป่าว่าลุงพรตกบันได
ตกบันไดอยู่ไหน
ตกบันไดหงายปางงางเลย อาถ่ายไม่ทันหรอกถ่ายทันทอนล้มแล้ว
ใครตก
เนี่ย60เนี่ย
ตกเมื่อไหร่
ตกเมื่อเช้าเนี่ย ลงแบบ
ไปบันไดที่ไหนบ้าง
บันไดไปเอามะละกอ แล้วขาเขาลงอ่ะ
ไปปีนบันไดเหรอ
ขาลงเหยียบตอนลง
เอาแล้วไม่มีคนจับให้เหรอ
เหยียบมะละกอ
เหยียบมะละกอ ลงทั้งตัวเลย
กิ้งทีนี้
เอาพี่โจ้นอนไหนเมื่อคืน
ก็นอนที่เดียวกับช่างสำราญนั่นแหละวิถีเราอ่ะ
ก็ดีถ้าผมอยู่ผมไม่ให้เข้าเลย
โอ้โห
อยู่มาให้นอนข้างนอกเลย
ไอ้กลางเต็นท์นอนตรงนี้
ผมนอนในสำนักงานเลย
ที่ช่าง
เมื่อคืนนี่ช่างสำราญนอน
แล้วก็ผ้าห่มผมอยู่คนละที่
ไปดูแล้วเหรอ
ไอตอนที่เก็บขึ้นรถแล้ว
เหรอ
ตอนที่เก็บ
เอาแล้วใครนอนห้องพี่เจ้าอ๋อพี่นกกับพี่รัก
เจ้าของบ้านไม่มีที่อยู่
ไม่มีที่อยู่เหมือนกันเจ้าของบ้าน
แล้วก็
ไปตะเวนนอนผมถ้าไม่นอนออฟฟิศสำนักงานผมนอนต้องนอนระเบียงนี่
แต่ฝนมันตก
ก็เมื่อคืน
ไม่ตก
โชคดีไงดวงดีไง ผมไม่อยู่ไง
โอ้ถ้าช่างสำราญอยู่ผมนี่ระเบียงเลยนะ
อันนั้นที่ไอหมี
เมื่อคืนแล้วผมนอน
แต่ผมก็นอนระเบียงประจำอยู่แล้ว
โอ้นี่นอนทับที่คนอื่น
โอ้ทับที่เลยเอ้ยแต่เราปูอีกผมเล็กลงนะ
อันนี้คุยกันเรื่องที่นอนเดี๋ยวลุงพรเดี๋ยวต้องรีบสร้างบ้านนู้นแล้วนะ
ไอ้ตายไอ้ป้ายบอก
รองรับ
เครียด ลุงนอนที่ไหนเนอะลุงนอนที่ไหนขับรถมา
อ๋อป้ายเป็นห่วงลุง
ไอ้ตายเหมือนกัน น้องจะไปนอนที่ไหนวะเจ้าของบ้านไม่มีที่นอน
นอนสำนักงาน
ปรากฏว่านั่นน่ะห้องแอร์เย็นฉ่ำ
ช่างพรต้องทำเพิ่มอีกหลังหนึ่งครับ
มีที่เดียว
สรุปแล้วครับ
ให้ผมด้วย
ไม่เพื่อของพี่โจ้ใช่ไหม
ฮะ
ต้องทำให้ผมด้วย
เพื่อ เจ้าของบ้านใช่ไหม ที่ทำเพิ่ม
เอาก็เพื่อช่างทรายช่างสำราญ
แล้วตัวเองอะ
แล้วก็พี่เล็กพี่ยูน
ไม่แล้วเจ้าของอะ
เจ้าของนอนระเบียงเหมือนเดิม
การ นอนไหนก็ได้เจ้าของบ้านน่ะ
เขาหนาว
ใช่จะหนาวแล้วเดี๋ยวผมก็มีเต็นท์อันหนึ่งผมนอนตรงนี้เลย
ไม่ก็กลางสนามบอลนู่นเลย
นี่
มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาอยู่บ้านยามแลงค่ำลงก็สวดมนต์นั่งกรรมฐานอยากอีออหอมกอดออดอ้อนก่อนสินอนเหมือนแฟนชาวบ้านแต่อ้ายบ่เคยหัวซาย้อนเพิ่นเป็นเบามาหานั่งวิปัสสนาเมิดคืนเมิดวัน
เธอควรภูมิใจที่ได้แฟนเป็นอรหันต์ที่บ่าวมหาสิผ้าไตบันไดนิพพานย้อนบทเรียนตั้ง10 พรรษาสึกออกมาปรับโตบ่ทันอย่าน้อยใจเลยบางอ่อนอ้ายจะสวดชินบัญชรกล่อมให้น้องนอนเหมือนอยู่ในวิมาน